สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศฝนตกตั้งแต่เช้าๆครับพี่น้องเนาะจนจะถึง5 โมง อาจจะมืดมือก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะอาจจะมีเทิงแห้งแล้วก็พร่ำๆค่อยๆลิ่นๆไปครับ วันนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 67 มา นำเสนอแนวทางชุดสรุปครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อให้กับพี่น้อง FC ครับงวดวันที่ 24 พฤษภาคม 67 เอาในคลิปนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสเด้อครับผมเก่ามาเชียร์กับนำเชียร์กับ ขึ้นของถวายองค์พระพิฆเนศครับผมแล้วก็มีจุดธูปพร้อมครับจังใดก็จะมา นำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับพี่น้องเนาะครับในคลิปนี้ไปนำกันเลยครับผมครับเลขธูปองค์พระพิฆเนศ พร้อมกับชุดสรุปครับหลังเลขออกลาวพัฒนาครับพี่น้องครับ จังใดกับเบิ่งเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องเบิ่งเป็นข้อมูลไว้ครับ ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะงวดวันที่ 24 ครับพฤษภาคม 67 ครับก็มีเซียนเพิ่นเข่าอยู่ บ่หลายปานใดเด้อครับผมงวดบางหันส่วนมากจะเข่าตัวเด่นครับมีพ่อแสวงครับผม เข่าเต็มๆครับพี่น้องเนาะพ่อแสวง ครับนอกนั้นก็จะเป็น ตัววิ่งตัวเด่นครับผมครับเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับพี่น้องเนาะหลายเซียนเพิ่นก็ให้ตัวเด่นเข่าดีครับผม เก็บเป็นข้อมูลเพื่อมาประกบเด่นชนเด่นก็ว่าได้ครับผม ครับเสียดายเลขเจปูกับเด่นดันดีเพิ่นกับ ขึ้นบนกับลงล่างผู้หนึ่งครับผมก็เลย ไม่มาด้วยกันครับผมแต่ว่าเลขของเพิ่นกับเขาเด่น ทั้งสองสำนักแหละครับผมแต่ว่าเพิ่นบ่ประกบคู่กันเหมือนงวดก่อนหน้านั้นครับ เอาเลขออกตัวเก่าเด้อครับพี่น้อง0110ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ครับเก่ามาเชียร์กะขอ กราบขอบพระคุณปู่แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวย ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผมเอาก่อนที่จะไปเบิ่ง ชุดสรุปข้อมูลครับผมเดี๋ยวก่อนมาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ไปเบิ่งเลขธูปครับผมองค์พระพิฆเนศครับพี่น้องเนาะไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเด้อครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขธูปองค์พระพิฆเนศครับ จุดวันที่ 23 พฤษภาคม 67เด้อครับพี่น้องครับผม ก็คือจุดทุกวันพฤหัสครับพี่น้องเนาะจุดวันทุกวันพฤหัสครับ นี่ครับพี่น้อง ไปทั้งไทยทั้งลาวครับผม ไปลาวก้อนก็ได้ครับพี่น้องเนาะ ครับ 095ครับผม095ครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวไปเบิ่งตัวใหญ่ๆกันครับพี่น้องเนาะก็มาเชียร์ก็เขียนไว้ตัวใหญ่ครับ เอาเพื่อเป็นแนวทางลาววันศุกร์เด้อครับพี่น้องวันศุกร์นี้ ครับรัฐบาลไทยก็อย่าเผลอครับผม095 ครับ เลขธูปองค์พระพิฆเนศมาเบิ่งตัวใหญ่กันเลยครับผม095ตัดเล่น09 05 95บนล่างเด้อครับพี่น้องไปได้ทั้งไทยทั้งลาวครับพี่น้องเนาะเอามาฝากพี่น้อง FC ครับผม095ครับ เอาครับพี่น้องครับผม มาเบิ่งสำนักแรกครับผมครับเข้าที่37ครับพี่น้องเนาะ เลขออก71037ครับผม71037พ่อแสวงครับพี่น้องพ่อแสวงเข้าที่37ครับ เข้าที่37ลักลอยเพิ่นรุดครับผมงวดนี้ ครับ ดับบนดับเพิ่นเอาอยู่เด้อครับพี่น้องเพิ่นดับบน2ครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์บ่ได้ลงไว้แต่ว่าถ้าพี่น้อง FC เบิ่งคลิป งวดว่างหันครับผมเบิ่งคลิปในงวดนี้ครับผม22นี่ครับเพิ่นก็สอนสูตรไปในตัวเด้อครับผมสอนสูตรเด็กดับบนแล้วครับ สำนักแรกครับพี่น้องเนาะพ่อแสวงครับผม ก็มาตามกันต่อครับผม24ครับ พ่อชนินครับพี่น้องครับเข้าแต่ตัวประกบครับผมตัวประกบที่เพิ่น เฮ็ดขึ้นมานี่ก็ถือว่าเดินดีได้ครับผมเข้าที่0ครับ แล้วก็เลขติดบนล่างกอดคอกันมาครับพี่น้องเนาะ01ครับบ้านเลขที่เพิ่น120มาอีกแล้วครับพี่น้อง10ครับ เพิ่นกันไว้ว่าบ่ทันได้ออกเพิ่นกันไว้2200ผันมา0110คือเก่าครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาตามกันต่อเด้อครับผมลาวพัฒนาพ่อชนิน พ่อไพบูลย์ครับผมเด่นเพิ่นก็เข้าที่0เลขติดบนล่างก็เข้าที่3ครับผม แยกกันไปครับพี่น้องเนาะ0ขึ้นบน3ลงล่าง ครับประกบคู่กันเลยว่ามาครับผม ครับ พ่อไพบูลย์ เด่นเดินดี FC ส่งให้เช่นกันครับผมครับเพิ่นเข้าที่0เด้อครับผมเข้าที่0แล้วก็ ของเจ๊ปูครับผมเจ๊ปูเข้าที่7ครับ แยกกันไปครับพี่น้องเนาะ7ลงล่าง0ขึ้นบน ครับ ประกบคู่กันก็เลยว่ามาครับผมเป็นคู่ทางไปครับ ประกบคู่กันเป็นคู่ทาง70เลขออก710ครับ งวดนี้ไม่มาครับพี่น้อง ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดครับผม อาจารย์เอครับผมเข้าที่7ครับพี่น้องเนาะ7071ครับผม72เสียดายครับผม ไปไม่ถึง3ครับ อาจารย์เอ ตัวเด่นเข้าที่7อาจารย์ผู้ครับผม วิ่งลูด1ตัวเดียวครับพี่น้องเนาะ ครับ อาจารย์ไม่ได้ประกบ10ไว้ครับ มีแต่11ครับพี่น้องเนาะแต้มเดียว อาจารย์ผู้ พี่ประกายครับผมวิ่งบน 0 หลัก 10 ไปหลักหน่วยครับผมวิ่งบน 0 ครับหลักร้อยเพิ่นหลุดครับพี่น้องเนาะครับ กอดข้อกันไปบนครับ 01 แม่มะลิฉัตรครับผมแม่มะลิฉัตรครับ เลขวิ่นเข่าครับพี่น้องเนาะ 01 ครับบางหันก็เลขวิ่นเพิ่นกับเข่าตัวร่องพร้อมครับผม 0110 ครับ คนภูเขาครับผมครับวิ่งกับเลขติดบนล่างก็ยังถือว่าเดินดีอยู่ครับพี่น้อง ครับ วิ่งบนล่าง 9 กับ 0 เน้น 0 ครับผม เข่า 10 แล้วก็ เลขติดล่างเลขติดบนล่าง 5 6 7 เข้าที่ 7 ครับงวดนี้บ่ได้มาประกบคู่กัน ครับ ผู้หนึ่งไปบนผู้หนึ่งลงล่างครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะเป็นข้อมูลครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางชุดสรุปเป็นข้อมูลตามต่อพร้อมกับเลขพิเศษให้กับพี่น้อง FC เด้อครับผมเลขธูปองค์พระพิฆเนศจุดวันที่ 23 พฤษภาคม 67 ครับเพื่อเป็นแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ24 แล้วก็ รัฐบาลไทยพร้อมเด้อครับพี่น้องเนาะครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ครับผมเส้นใดผลมากก่อนเดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะมา ตามต่อนำเสนอสู่พี่น้อง FC เป็นลำดับต่อไปครับพี่น้องสู่กันต่อตามกันต่อเด้อครับผมลาวพัฒนา ครับ 24 พฤษภาคม 67 กะ ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีไปนำกันครับผม 2 ตัว 3 ตัวตรงๆลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ